หากมีข้อสงสัยประการใด ฟังซ้ำ กด 1 กด 0 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่
สวัสดีค่ะบริษัทจัดยินดีให้บริการค่ะติดต่อสอบถามด้านไหนดีคะ
ฮัลโหลค่ะอะไรพัสดุอะไรคะที่ยังไม่ได้รับค่ะ
มีพัสดุอะไรที่ยังไม่ได้รับใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในส่วนนี้นะคะไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีเลขพัสดุไหมคะรบกวนแจ้งด้วยค่ะดิฉันจะได้ทำการตรวจสอบให้นะคะ
เออไม่มีนะคะ ไม่แน่ใจว่าซื้ออะไรไป
ไม่มี ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าต้องการตรวจสอบไหมคะว่าเป็นพัสดุชิ้นไหน
เออ มันต้องดูด้วยอะไรอะคะ
คุณลูกค้าสามารถนะคะแจ้งนะคะชื่อนามสกุลแทนนะคะหากลูกค้าจำเลขพัสดุไม่ได้นะคะดิฉันจะได้ทำการตรวจสอบให้
อ๋อ แป๊บนึงนะคะ อืม หมายถึงว่าชื่อที่ซื้อของหรือว่าชื่อที่จัดส่งสินค้าคะ
ชื่อที่คุณลูกค้ารอรับพัสดุเหรอคะ
อ๋อค่ะค่ะชื่อวานิดาค่ะ แซ่เฮง
ได้อย่างนี้นะคะรบกวนเราสักครู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวนิดายังถือสายรออยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะให้เจ้าหน้าที่ทำการติดต่อกลับไปหาคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะว่ามีพัสดุชิ้นไหนบ้างนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะยินดีให้บริการค่ะสวัสดีค่ะ